วันนี้ เราจะไปดูดวงของเซญ่า สาวม้ง น้องเซญ่า สาวม้งเพิ่งมารายการ ของเราไปของไทยไทยไปเมื่อเช้านี้นะครับน้องเซญ่า สาวม้งเกิดวันที่ 13 พฤศจิกายน 2540 ศิลปินสาวม้งจากอำเภอพบพระจังหวัดตากน่ารักมากนะครับตามภาพที่ขึ้นหน้าจอ นะครับเธออายุ 19 เองนะฮะ 40 50 60 ก็ 19 แล้วยังไม่ถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลย จนได้ตำแหน่งเป็นนักร้องประจำโรงเรียนเคยประกวดร้องเพลงระดับประเทศมาแล้วเซญ่าปัจจุบันอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านม้งดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ มีผลงานเพลง2ซิงเกิลด้วยกันนะครับก็คือเพลงใจหาย ที่ปลายดอย ที่หลายดอยเหรออ๋อไม่ใช่ปลายดอยนะหลายดอยแปลว่าอะไรอะใจหายที่หลายดอย และเพลงบ่มีแฟน2ซิงเกิลด้วยกันนะครับในสังกัดค่ายศิวิไลเรคคอร์ด น้องเซญ่าได้ถูกชักนำเข้าวงการโดยคุณสัญชัยฉิมพวงศ์เจ้าของบทเพลงพยาวรอเธอ และเธอได้โปรดิวเซอร์ฝีมือดีนะครับอย่างโปร่งสุรกิจและเคโนเนมาเป็นโปรดิวเซอร์และก็อาจารย์สอนลักษณ์ศักดิ์ศรีเป็นผู้ดูแล ไม่ธรรมดาเลยคุณเห็นภาพคุณผู้ชมเห็นภาพไหมครับเธอน่ารักมากนะครับ น้องเซญ่าคนนี้เป็นสายเลือดของศิลปินม้งชื่อดังนามว่ารูย่า ซึ่งรูย่าเคยออกอัลบั้มมาแล้วมากกว่า10อัลบั้มเป็นที่รู้จักของชาวม้งทั้งในและต่างประเทศตอนนี้ตลาดบ้านเรา สาวม้งเริ่มอาละวาดแล้วนะครับเธอมาพร้อมกับความน่ารักและความสดใสครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นวันนี้ มาเช็คชะตาหน่อยซิว่าเธอจะไปได้ถึงไหนนะครับสำหรับสาวม้งเซญ่าคนนี้นะครับในมือผมมีไพ่ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ และได้ไพ่ราชินีถือเหรียญโอ้โห เธอโกยตังแน่นอนนะฮะปีนี้ปี 60 เป็นปีที่เซญ่าจะต้อง make money ได้เงินนะครับและมีไพ่6เหรียญอยู่นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวเซญ่า เวลาไพ่ขึ้นแบบนี้หมายความว่าเธอจะทำเงินเพื่อ ปลดหนี้ และสร้างบ้านสร้างฐานะให้กับครอบครัวนะครับดวงปีนี้สาวเซญ่า มีดวงเดินทางมีดวงงานตลอดเลยนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือระมัดระวังคนเอาเปรียบนะครับเซญ่านะครับระวังคนเอาเปรียบระวังคน หลอกลวง ไม่จริงใจในเรื่องของงานนะครับไพ่ที่ขึ้นแบบนี้ นะครับแต่ว่ายังมีโอกาสในการหางานในการติดต่อว่าจ้างงานการทำเงินอยู่มีดวงเดินทางทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศสำหรับสาวเซญ่าผมมาดูที่ปลายปีได้ไพ่ราชาถือเหรียญ การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเป็นศิลปินการสนับสนุนเรื่องชื่อเสียงและการทำเงินจะทำเงินได้มากเมื่อย่างเข้าสู่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นหน้างานพอดีเลยนะครับในเรื่องของชื่อเสียงนั้นนะฮะของเธอนั้นชื่อเสียงของเธออยู่ในระดับปานกลางเป็นที่รู้จักอยู่ในระดับท้องถิ่นปานกลางแต่มีโอกาสที่จะพัฒนามากขึ้นการออกสื่อการออกต่างๆพวกนั้นจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ชื่อเสียงของเธอปีนี้จะดังเพิ่มมากขึ้น 70% เลยครับคุณผู้ชมครับนี่ต้องขอแสดงความยินดีกับศิลปิน สายเลือดม้งคนนี้มีนามว่าเซญ่า สาวม้งนะครับขอให้เธอรุ่งโรจน์และดวงดีตลอดไปนะครับ